สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามางานลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงเจดีย์ประเพณียี่เป็งนะครับ ที่วัดวชิรสาธิตนะครับ หรือว่าวัดทุ่งนะครับ ที่วัดมีงานนะครับ ลอยกระทงองค์ใหญ่ สวยๆของพระเจดีย์นะครับ
เจ้าวาด รุ่นแรกของวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับได้สร้างองค์พระเจดีย์นี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้การแสดงนะครับศิลปะล้านนาได้จบลงแล้วนะครับก็ขออนุโมทนานะครับกับคณะนักเรียนนะครับ และคณะครูผู้ฝึกสอนนะครับโรงเรียนศึกษาวัฒนธรรมล้านนาวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับโดยการนำของแม่คุณจำปาแสงพรหมนะครับที่ได้ฝึกลูกหลานนะครับชาวเขตพระโขนงนะครับให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีชาวเหนือชาวล้านนาไว้นะครับขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ
บูชาโคมประทีปนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ทุกภาคส่วนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องนะครับในการสืบสานวัฒนธรรมล้านนาของเรานะครับทางภาคเหนือนะครับซึ่งวัดนี้นะครับมีความผูกพันกับภาคเหนือเป็นอย่างมากเลยนะผู้ชมนะพระที่วัดพระภิกษุสามเณรที่วัดนะครับ
โคมประทีปสวยๆนะครับที่แขวนอยู่เต็มเลยครับ
ประมาณ 95% นะโยมนะเป็นคนเหนือทั้งหมดเลยนะโยมนะมาจากภาคเหนือทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยศิลปะวัฒนศิลปะต่างๆในการก่อสร้างของวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับก็เป็นศิลปะทางภาคเหนือนะครับแล้วก็มีศิลปะการแสดงของภาคเหนือนะครับทางวัดได้มีโรงเรียนนะครับสืบสานวัฒนธรรมล้านนาของภาคเหนืออยู่นะครับก็สามารถมาส่งบุตรหลานของท่านนะครับมาเล่าเรียนได้นะครับ ก็มาติดต่อที่แม่ครูจำปาแสงพรหมนะครับที่วัดวชิรธรรมสาธิตนะครับสำหรับญาติโยมนะครับที่ยังไม่ได้ลอยกระทงนะครับสามารถมาบูชากระทงได้นะครับ มาบูชากระทงนะครับทางวัดมีกระทงจัดจำหน่ายนะครับราคาไม่แพงนะคุณโยมนะใบละ30 บาทนะครับ ก็สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับ หรือว่าจะมาบูชาประทีปโคมไฟนะครับโคมแขวนนะครับเจ้าหน้าที่นะครับดูโคมแขวนด้วยนะครับเราอาจจะเต็มนะครับ ดูโคมแขวนด้วยนะครับว่าไฟยังไม่เต็มนะครับ รอไฟกันนิดนึงนะครับคุณโยมนะครับ บูชาประทีปโคมแขวนเปรียบเสมือนการบูชา ประทีปโคม บูชาจุดแสงสว่างให้แก่ปัญญานะคุณโยมนะ จุดแสงสว่างให้แก่ปัญญานะครับเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเจดีย์จุฬามณีล้านนาของเรานะครับได้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งแรกนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโสภณวชิรธรรมนะครับหรืออาจารย์ศรีสุวรรณนะครับเจ้าวาดรูปแรกนะครับได้สร้างวัดวชิรธรรมสาธิตขึ้นมานะครับ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้บรรจุนะครับ สิ่งของสำคัญ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระอรหันตธาตุนะครับพระพุทธรูปทองคำนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับก็อยู่ภายในองค์พระเจดีย์นะคุณโยมนะ
ครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็กาลเวลาล่วงเลยไปหลายปีแล้วนะครับแล้วเราก็ได้บูรณะใหม่เมื่อเสร็จเมื่อปีประมาณ 2562 นี้เองนะคุณโยมนะ
มากนะครับ บูชา ประทีปนะครับมี ผ้าห่ม
ตอนนี้นะครับเป็นเจดีย์เหลืองทองอร่ามนะครับประจำวัดวชิรธรรมสาธิตของเรานะครับ
พระเจดีย์
ก็การบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นการลอยกระทงนะครับเปรียบเสมือนเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ประดิษฐานนะครับใน พระมหาเจดีย์จุฬามณีศรีล้านนานะครับตอนนี้ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมนะครับได้ร่วมทำบุญนะครับในการลอยกระทงนะครับหรือว่าบูชาประทีปโคมไฟนะครับจุดแสงสว่างให้แก่ปัญญานะคุณโยมนะหรือว่าจะเขียนผ้าห่มองค์พระเจดีย์นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะโยมนะในการเขียนผ้าห่มองค์พระเจดีย์นะครับสำหรับปีนี้นะครับ 2563 นะครับ ญาติโยมสามารถจะเขียนผ้าห่มได้อีกทีปีไหนโยมปีหน้าเลยนะโยมนะปีหน้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วเราจะเห็นผ้าห่มสีเหลืองทองนะครับ ปีหนึ่งของวัดวชิรธรรมสาธิตของเรานะครับ จะเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระเจดีย์นะครับสองครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือฤดูร้อนและฤดูหนาวนะครับ ฤดูร้อนเราจะเปลี่ยนผ้าเป็นสีทองนะคุณโยมนะฤดูหนาวนะครับเราเปลี่ยนผ้าเป็นสีแดงนะครับท่านใดนะครับ ได้ ห่มผ้าห่มองค์พระเจดีย์นะครับ ได้ถวายผ้าไตรจีวรแก่พระภิกษุสามเณรนะครับ ก็เกิดมาชาติใดนะชาติหน้าฉันใดนะครับ
เลย
ก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณ ผ่องใสนะครับ มีวรรณะดีนะครับ มีเสื้อผ้าของแพงมีเครื่องประดับตกแต่งนะครับ
มีโยน
ท่านใดได้ร่วมทำบุญนะครับขอเจริญพรเรียนเชิญได้นะครับ
เหรียญลง
หรือว่าท่านใดนะครับ
บาทด้วยครับ
ที่ร่วมบูชาประทีปนะครับโคมไฟนะครับบูชาองค์พระธาตุเจดีย์นะครับ ก็เกิดมาชาติใดนะครับ ก็จะมีผู้มีแสงสว่างดวงปัญญา มีปัญญาดีนะครับ มีความรู้ดีนะครับ มีการศึกษาดีนะครับ สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะคุณโยมนะ โดยการจำหน่ายประทีปโคมไฟนะครับหรือว่าจะเป็นกระทงนะครับ
จบเพียงแค่นี้นะครับ สุขสันต์วันลอยกระทงครับ
ครับเจ้าหน้าที่นะครับดูด้วยนะครับว่ากระทงหนาแน่นไหมนะโยมนะ นะครับระวังนิดนึงนะคุณโยมนะระวังไฟนะครับ ระวังไฟนิดนึงนะครับ เราใช้ของร้อนนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ก็เจ้าหน้าที่นะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับก็ขออนุโมทนานะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับอสมทนะครับที่พระโขนงนะครับนำโดยท่าน สนธิปัญญาสกุลวงศ์นะครับที่ปรึกษารองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็คณะของท่านศรีสุวรรณนะครับอดีตผู้สมัคร อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ท่านสสนะครับ สมเกียรติสอนศิลป์นะครับเองนะครับมาร่วมดูแล